อบต.พนมวังครับซึ่งมีท่านนายกสมชาติรักจุมครับเป็นผู้ช่วยถือป้ายด้วยนะครับต้องขอขอบคุณครับท้องถิ่นให้ความร่วมมือครับท่านนายกโจ๊กเกอร์ครับรองของเราครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับในส่วนของผู้ถือธงนะครับก็มี สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย มีคุณทวินช่วยงามนะครับคุณสุวรัตน์เป็น คุณมาลีอันโต้คุณสุนันทาพิสุคุณหลง นะครับธนศักดิ์นะครับและคุณสุรวัฒน์สุขุมนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับต่อไปนะครับทีมของ พระพวงนะครับ
ท่านนายกมาลีครับ ท่านอธิวัฒน์เหรียญทองครับมีนักเรียนมาด้วยครับ ควงนักเรียนมาด้วย